ກໍສະບາຍດີກໍສະຫວັດດີກໍ Welcome to the channel again. Today I'm here at ວັດໜອງບອນ or Nong Bon Temple. So this year they get ready, uh, prepare at ວັດໜອງບອນ for the Bee Castle Parade or ຕົ້ນເຜິ້ງ Parade in Laos. Last night they do this celebrate at Wat Si Muang Temple, and today they will do here at That Luang Festival. So this parade, they will go into the That Luang yeah, place to do the ceremony. Yeah. Today is uh, seven November of two thousand twenty-two. So tomorrow in That Luang, they will have Takbat in the morning, and then the That Luang Festival tomorrow is the last day on the eighth November two thousand twenty-two เนาะเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็อยู่วัดหนองบอนเนาะอยู่วัดหนองบอนเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดคริสตกรขบวนแห่ปราสาทเพิ่งนี่เพิ่นสิมาจ้างกันอยู่วัดหนองบอนเนาะแล้วเพิ่นสิแห่ไปเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิแห่ไปกับหลังหลังขบวนเพิ่นก็เข้าไปในแล้วเนาะเพิ่นมีต้นปราสาทเพิ่งเพิ่นก็ล่วงหน้าไปก่อนที่อ่าพระธาตุหลวงแล้ว อันนี้เป็นขบวนหนึ่งของเมืองใดบ่จักสิเป็นเมืองศรีสัตนาคเนาะอ่าขบวนเพิ่นก็ห่างหาแล้วเนาะเพิ่นก็ก็สิเกียมแห่ออกไปเนาะเออสลาก็สิเป็นขบวนของอ่าพวกนักเรียนเฮาเนาะก็แต่ละปีมาก็บ่ได้คือเก่าพี่น้องเนาะเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงเนี่ยตัวนี้เพิ่นสิเป็นขบวนแห่ปราสาทเผิ้งแผนกอุตสาหกรรมและการค้านครหลวงเวียงจันทน์เนาะกลุ่มนี้เนาะอ่าแต่ปราสาทเผิ้งหั่นของวัดศรีเมืองนั่นเพิ่นแห่ไปล่วงหน้าแล้วเออเพิ่นก็สิไปตั้งเข้าอยู่อ่าภายในเดินพระธาตุหลวงเนาะเอออ่าโอเคข้าพเจ้าก็ได้ข้อมูลเนาะข้อมูลจากหลายๆคนข้าพเจ้าก็เลยเข้ามาในวัดหนองบอนนี้เนาะวัดนี้ก็เป็นวัดใหญ่เด้อข้างในเด้อข้าพเจ้าเคยมาเล่นแต่สมัยยังน้อยเนาะเออก็เป็นบ่อนโฮมยาบ่เออเออเป็นยาประเภทพื้นบ้านเฮาเนาะอืมอ่า งามหมดกันนะปราสาทเพิ่งเนาะผู้เพิ่นขายก็มีเนาะผู้ใดบ่มีก็ได้ซื้อเอาเนาะอันนี้ภายในวัดเด้อข้างในเด้อลาว I do enjoy them on uh, twenty sixteen when I came to uh, Laos. Yeah. And try to come twenty nineteen again. And the COVID, because COVID nineteen. Yeah. Yeah, I came to country like fourteen, fifteen times. Even I live in the United States for thirty-eight years. I mean U S A. Yeah. Yeah. That's why I'm proud myself last night. I I attend uh, join a parade at วัดศรีเมืองเนาะคนนั้นเนาะไปอยู่ต่างประเทศสามสิบแปดปีเออมายามใดก็ยังม่วนอยู่กับบ้านเฮาเนาะประเพณีของบ้านเฮาเนาะการแห่ปราสาทผึ้งอยู่ที่งานนมัสการพระธาตุหลวงของวันที่เจ็ดอ่าเดือนพฤศจิกาและมื้อเช้าจะมีการตักบาตรแล้วก็เป็นอ่ามีการฉลองอีกมื้อนึงในกลางคืนมื้อแลงก็มีการฉลองแล้วก็มื้อตักบาตรก็ฉลองกันไปว่างานบุญพระธาตุหลวงสิ้นสุดเพิ่นก็ฉลองมานี่แต่พันก็ล่อแต่วันที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเนาะมื้อวันที่เจ็ดวันที่แปดมันมื้อเป็นมื้อสุดท้ายเนาะอ่าบ่คือสมัยตะกี้สมัยตะกี้มันหลายเนาะเพิ่นเฮ็ดสิบสี่ สิบห้ามื้อเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดสี่ห้ามื้อแล้วก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะว้าวนะข้าพเจ้ายังอยู่ในบริเวณวัดอยู่เนาะครับเนาะส่วนหลายก็สิเป็นนักเรียนมัธยมอ่ามัธยมได้ข้าพเจ้าก็ยังว่าบ่ได้เทื่อเนาะเพิ่นสินำนำขบวนทางหน้าอันนี้แม่นโรงเรียนม.ปลายเมืองศรีสัตนาคนะครับเนาะได้ข้อมูลเพิ่นมาเนาะนักเรียนม.ปลายเมืองศรีสัตนาคเด้อข้างในเด้อมาแต่ละปีจะเห็นเพิ่นเนาะข้าพเจ้ามาปีสองพันสิบหกก็เห็นเพิ่นอย่าอย่าเป็นขบวนที่ใหญ่เนาะถ้าเลี้ยวไปในวัดเนาะเพิ่นกำลังห้างหาอยู่เนาะตั้งขบวนการอ่าแต่ขบวนนึงเข้าไปในพระธาตุหลวงเพิ่นแล้วเนาะคือสิแม่นคณะวัดศรีเมืองเพิ่นเอาใส่รถมาแล้วเพิ่นบ่มาเริ่มต้นอยู่นี่เนาะเพราะว่าเพิ่นแห่แล้วเมื่อคืนนี้เพิ่นเสียเข้าไปธาตุหลวงเลยเนาะเออข้าพเจ้าได้ถามข้อมูลแล้วอ่าขบวนวัดศรีเมืองหั่นสิแม่นเข้าไปทางในเรียบร้อยแล้วเนาะข้างในเนาะเออเพิ่นเอาใส่รถมา <laughs> สิมาย่างมาจากวัดศรีเมืองมาธาตุหลวงก็เป็นไปบ่ได้เนาะเออเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาสิบสองโมงครึ่งแต่ข้าพเจ้าบ่เข้าใจว่าจักโมงเพิ่นสิเคลื่อนย้ายไปเนาะขบวนนี้อ่ ເປັນຂະບວນນັກຮຽນ ມ.ປາຍ ເມືອງສີສັດຕະນາກ ຂ້າພະເຈົ້າເຫັນຢູ່ຫັ້ນກໍແມ່ນຊາວໜຸ່ມຕະລຸມບອນ ເສື້ອຕົວໜຶ່ງເນາະ ອ່າ ອັນນີ້ຈັກມາໃສຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ຮູ້ຈັກເນາະ ຂອງບ້ານໃດເນາະ ຂອງບ້ານໃດກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ເພິ່ນກໍເປັນລະບຽບດີ ເອີ ວ້າວ ສວຍງາມຕົວນີ້ ຈະເອໄປດ້ວຍດອກດາວເຮືອງ ວ້າວ ດອກດາວເຮືອງເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ຕົວນີ້ງາມຫຼາຍ ຕົ້ນເຜິ້ງພວກນີ້ກໍຊິມີເອີເງິນແດ່ເນາະ ຕົ້ນຕົວນີ້ມີເງິນຈຳນວນລ້ານໜຶ່ງ ເອີ ລ້ານໜຶ່ງ ລ້ານໜຶ່ງກໍປະມານຫ້າສິບກວ່າໂດລາ ອ່າ ຕົວນີ້ເປັນລະບຽບ ຈະມີເພິ່ນນຸ່ງຊຸດລາວເນາະ ຂ້າງໃນຫັ້ນ ອ່າ ຊຸດລາວກໍແມ່ນພະແນກອຸດສາຫະກຳແລະການຄ້ານະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ວ້າວ ຕົວນີ້ຊິເປັນ <laughs> ເປັນແບບຈານດາວທຽມ ວ້າວ ໃບລະສອງພັນກີບເນາະ ງາມດີ ເປັນແບບຈານດາວທຽມ ແບບຄັນຮົ່ມເລີຍເນາະ ແບບຄັນຮົ່ມ ເອີ ຈັບຂຶ້ນກໍເປັນຄັນຮົ່ມເລີຍຕົວນີ້ ວ້າວ ຕົວນີ້ກໍປາສາດເຜິ້ງທຳມະດາເນາະ ນະ ປາສາດເຜິ້ງເນາະ ຕົ້ນເຜິ້ງເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າໄປແປຢູ່ <laughs> ພາສາອັງກິດເຂົາເອີ້ນ Bee Castle Bee Castle Bee ກໍແປວ່າເຜິ້ງເນາະ Castle ກໍແປວ່າອ່າພະລາຊະວັງເນາະ ຕົ້ນເຜິ້ງ <laughs> ອ່າ Google ບອກຈັ່ງຊັ້ນເນາະ ເອີ ຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ຈັກເອີ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າກໍເມື່ອຄືນນີ້ໄປກໍໄປວ່າແຫ່ຕົ້ນເຜິ້ງເທົ່ານັ້ນ ບັດມື້ເຊົ້ານີ້ມາເປີດ Google Google ມັນບອກວ່າ Bee Castle <laughs> ເປັນພາສາອັງກິດ <laughs> ຕົ້ນເຜິ້ງແຖວນີ້ແມ່ນຂອງເມືອງຈັນທະບູລີພີ່ນ້ອງ ວ້າວ ເມືອງຈັນທະບູລີເພິ່ນໄດ້ຢູ່ຕາມແຄມແຄມຂອງເພິ່ນໄດ້ນີ້ນະ ໂອເຄ ອັນນີ້ເມືອງຈັນທະບູລີຂະນ້ອຍ ວ້າວ ແຕ່ລະເມືອງແຕ່ລະເມືອງມາໝົດ ອ່າ ອໍ ເມືອງຈັນທະບູລີນີ້ຫຼາຍ ຫຼາຍຕົ້ນເຜິ້ງ ອັນນີ້ເມືອງຈັນທະບູລີແລ້ວຂະນ້ອຍເດີ້ ວ້າວ ເມືອງຈັນທະບູລີນຸ່ງຂາວໝົດເນາະ ອ່າ ເມືອງຈັນທະບູລີນຸ່ງຂາວໝົດ ວ້າວ
ได้ผัดบ่
ເນາະ ອ່າ ຕົ້ນເຜິ້ງນ້ອຍເພິ່ນກໍຂາຍໃຫ້ກໍມີເນາະ ຜູ້ໃດບໍ່ມີກໍຊື້ເອົາໄປແລ້ວກໍໄປແຫ່ເລີຍ Yeah. ວ້າວ ອ່າ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຍ່າງໄປທຸກມຸມເນາະເນາະ ເປັນມຸມທີ່ສວຍງາມ ວ້າວ ວ້າວ ອັນນີ້ຊິເປັນຊຸດຫຍັງບໍ່ນີ້ນະ ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ ວ້າວ ວ້າວ ກັນນຸ່ງຊົນເຜົ່າເນາະເນາະ ເປັນກັນນຸ່ງຊົນນຸ່ງນຸ່ງຊົນເຜົ່າ ຊຸດຊົນເຜົ່າເລີຍ ວ້າວ ມີແຕ່ຜູ້ງາມເນາະ ວ້າວ
ขยายแถวนะลูกขยายออกกว้างกันนะลูก
ຂະບວນເພິ່ນຫ້າງເລີຍເດ້ເດີ້ ຂະບວນນີ້ເດີ້
ซ้อมดนตรีเปิดเสพซ้อมกันได้ดนตรีแถวลูกแถวแถวลูกแถวแถว
ວ້າວ ສວຍດີຂະນ້ອຍ ສວຍດີ ງາມດີ ຂະບວນມັນຊິເລີ່ມແລ້ວນີ້ເນາະ ໂອເຄ ວ້າວ ວ້າວ ອັນນີ້ຂະບວນເດີ້ ເພິ່ນຊິເລີ່ມແລ້ວເດ້ເດີ້ ເອີ ເພິ່ນຊິເລີ່ມແຫ່ໄປແລ້ວນີ້ ເອີ ເພິ່ນຊ້ອມກັນກ່ອນນີ້ນະ ວ້າວ ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ ທີ່ລະປະເພນີລາວເຮົາກໍນ້ອຍເດີ້ ຜູ້ໃດຢູ່ຕ່າງປະເທດກໍໄດ້ນະໄປເບິ່ງເອົາເດີ້ນ້ອຍເດີ້ ເອີ ບ້ານເຮົາກໍຍັງຮັກສາຂະໜົບທຳນຽມປະເພນີໄວ້ຢູ່ເນາະ ອ່າ ວ້າວ I really enjoy myself this year. Yeah. I came to Laos fourteen, fifteen times. This year I really happy. Yeah. After leaving the U S A for thirty years. ເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າກໍມາປີນີ້ exciting ຫຼາຍ ໄດ້ຫຼິ້ນ ໄດ້ຫຼິ້ນທຸກບຸນເລີຍຂ້າງໃນ ບຸນຊ່ວງເຮືອ ບຸນ ອ່າ ພະທາດຫຼວງ ວ້າວ ງາມຫຼາຍ ໄປຢູ່ຕ່າງປະເທດ ສາມສິບແປດ ປີ ກັບມາກັນປີນີ້ຄັກຫຼາຍຂ້າງໃນເນາະ ພູມໃຈຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ ວ້າວ ຍັງຂະບວນຂ້າງຫຼັງพี่อีกหน่อย ว้าว ว้าว ວ້າວ ອັນນີ້ກໍແມ່ນສ່ວນຫຼາຍຂະບວນນັກຮຽນອ່າ ມ.ປາຍເນາະເນາະ ຂອງເມືອງຈັນທະບູລີແດ່ ເມືອງສີສັດຕະນາກແດ່ ແຕ່ລະນາກນີ້ເຮົາມາແຕ່ອ່າກົມສິລະປາກອນເນາະ ຂອງລາວເຮົາອ່າ ປາສາດເຜິ້ງນີ້ກໍງາມເນາະ ວ້າວ ຕົວນີ້ຂອງເມືອງຫຍັງເນາະ ຂອງເມືອງຫຍັງເນາະ
ເມືອງໄຊທານີ
ໂອ້ ຕົວນີ້ເມືອງໄຊທານີເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ງາມ ໂອ້ ໄຊທານີຢູ່ພຸ້ນເດ້ເນາະ ໄກອ່າຄົນເກັ່ງໄປພຸ້ນເດ້ເນາະ ໂອເຄ ອັນນີ້ເມືອງໄຊທານີເດີ້ເດີ້ ພຸ້ນແຖວຜາຂາວ ແຖວບ້ານຜາຂາວນະ ມັນມີເມືອງໄຊທານີ ເຫັນເມືອງສີສັດຕະນາກ ເຫັນເມືອງຈັນທະບູລີ ໂອເຄ ວ້າວ ອັນນີ້ກໍເປັນກຸ່ມນັກຮຽນເນາະ ແຕ່ວ່ານຸ່ງເຄື່ອງຊົນເຜົ່າ ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ ວ້າວ ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ ອັນນີ້ມັນຊຸດຊົນເຜົ່າທັງໝົດເນາະ ລາວລາວມີຈັກຊົນເຜົ່າຮະຫົກສິບແປດ ເກັ່ງຫຼາຍ ເກັ່ງຫຼາຍ ຄົບຄົບຫົກສິບແປດແລ້ວมั้นี่ ເກັ່ງຫຼາຍ ເກັ່ງຫຼາຍ ແມ່ນວະລາວມີຫົກສິບແປດຊົນເຜົ່າຖືກແລ້ວບໍ່ຫົກສິບແປດເດ້
เรื่องเอาดีไหมเสื้อ
ອັນນີ້ເບິ່ງແລ້ວຄືແມ່ນຊຸດເມືອງຫຼວງເນາະ ຊຸດເມືອງຫຼວງ ຄັນວ່າຜິດກໍຂໍອະນຸຍາດພີ່ນ້ອງເດີ້ ທີ່ແມ່ນຊຸດເມືອງຫຼວງຕົວນີ້ເນາະ ວ້າວ ອັນນີ້ແມ່ນຊຸດເອີ <laughs> ຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ຈັກຊິເອີ້ນເນາະ ກໍຊຸດເປັນ ເປັນຊຸດທີ່ວ່າຂໍໂທດຫຼາຍໆ <laughs> ວ້າວ ຊຸດລາວດັ້ງເດີມບໍ່ເຄີຍເດີ້ ດຽວນີ້ກໍເປັນເວລາສິບສອງໂມງເຄິ່ງແລ້ວເນາະ ອ່າ ຈັກເວລາເທົ່າໃດເພິ່ນຊິເອີກໍມີຫຼາຍຂະບວນເນາະ ເຂົາເຫັນຂະບວນຈາກເມືອງສີສັດຕະນາກຢູ່ນີ້ ສີສັດຕະນາກກໍເມືອງຈັນທະບູລີ ແຖວແຄມຂອງເນາະ ເມືອງໄຊທານີ ແຖວຜາຂາວໄປເນາະ ໂພນເຄັງໄປ ແຖວຜາຂາວ ດອນນູນ ໄຊທານີເນາະ ວ້າວ ບໍ່ຮູ້ວ່າມີຈັກເມືອງບໍ່ລະນີ້ ເອີ ເຫັນແຕ່ເມືອງໄຊທານີ ອືມ ອ່າ ຄລິບນີ້ກໍຍາວຫຼາຍເຕີບແລ້ວ ສະນັ້ນຂ້າພະເຈົ້າຈະຂໍອ່າປິດຄລິບຕົວນີ້ແລ້ວຂ້າພະເຈົ້າຈະເປີດຄລິບໃໝ່ອີກເນາະ ກໍຂໍຂອບໃຈທີ່ເຂົ້າມາຊົມ ແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລໃຫ້ຄວາມເຫັນ ກົດຕິດຕາມ ແລະພ້ອມດ້ວຍກົດກະດິ່ງໃຫ້ເນາະເນາະ ກໍ This clip will uh, <laughs> will long now, so I will close this clip, so I will make another clip. Uh, thanks for watching, but don't forget to like, comment and subscribe with bell, please. See you next clip.